สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มาเบิ่งวิวพี่น้องค่ะ เมืองน้อยๆนะคะ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์หมู่บ้านน้อยๆเนาะพี่น้อง หมู่บ้านชาวฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มเป็นชาวสวนค่ะ มาเด้อมาเด้อย่างเล่นนำกันนะคะ เอาวิวสวยๆมาฝากพี่ตอนน้องนะคะเด้อ มามาย่างนำกันพี่น้องหมองนี้เพิ่นก็นั่งได้เด้อค่ะเด้อ แต่ไม่นั่งนะคะ จะไปต่อ จะไปหาวิวงามๆสวยๆไปนั่งเอาแดดพี่น้อง มีแดดแต่อุณหภูมิไม่ใช่ <laughs> จะไม่หนาวนะคะปูนอยู่ทั้งพุ่น ทั้งจอมพุ่นก็มีหม่องคนนั่งนะคะ จะไปให้ถึงจุดหมายนะคะ มาเด้อมาเด้อย่างนำกันนะคะ คนชอบนะคะ เดินออกกำลังกายก็ต้องมาด้วยกันนะ ไม่มาไม่ได้นะ งอนนะคะ มาเด้อมาเด้อ เดินเดินชมวิวสวยๆนะคะ เห็นไหมพี่น้องคะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ความสุขของเราเนาะ ของ Pad Thai ไม่ต้องไปซื้อ อ้าย ลม ลมเด้อพี่น้องเด้อ หนาว <laughs> ปิดปากก่อน เดี๋ยวลมมาเว้า มันสิเจ็บคอ ฝรั่งเขาว่าเป็นอย่างดอก Pad Thai นี่หนาวนะคะ ฝรั่งเขาก็ย่างสำบาย เห็นบ่เห็นบ่ ลมแรง เดินอ้อมไปเรื่อยๆ แล้วก็จะถึงจุดหมาย มีทางขึ้นไปทางพีก็มีนะพี่น้องนะ นะคะ Pad Thai จะขึ้นไปทางพี สองพ่อลูกย่างลงไปข้างล่างพุ่นค่ะ เดี๋ยวสิไปดักเพิ่นอยู่ทางพุ่น <laughs> จะขอขึ้นไปทางนี้นะคะเอาภาพสวยๆ เดินขึ้นคนละทาง อันเป็นเขาหัวโลนพี่น้องแนมเห็นกันอยู่ <laughs> แต่คันหนาฮ้อนบ่เป็นตามาเด้อค่ะ <laughs> บ่ต้องให้พาก แต่เพิ่นก็บ่โดนดอกพี่น้องหน้าฮ้อนน่ะเต็มที่ก็เดือนเดียว นอกนั้นเพิ่นก็จะเริ่มอุณหภูมิลดลง คือเก่า นะคะ <laughs> สองพ่อลูกเพิ่นงงแล้ว เป็นหยัง Pad Thai บ่ย่างนำเพิ่น สงกะใสแล้ว <laughs> เห็นบ่พี่น้อง วิวงามบ่ วิวสวยนะคะ <laughs> สงกะใสยืนแนมแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ภูเขาหัวโล้นนะคะ มา มาพี่น้อง นี่ค่ะ วิวสวยๆ เอามาฝากพี่ต้อนน้องเนาะค่ะเนาะ พู้น ธงสวิสโบกไสวอยู่พี่น้องคะ นะคะ สิเห็นนำบ่ สิขยายให้เบิ่งนะคะ หิมะ เนี่ยค่ะ ภูเขาหิมะ มื้อนี้เพิ่นกะแดดเคลียร์อยู่พี่น้อง แต่มันกะไกลเนาะค่ะเนาะ ได้สุดก็ได้แค่นี้นะคะ ภูเขาหิมะ นี่ค่ะ สวยงามนะ นี่ค่ะ พู้นทะลุฮอดพู้น แต่แนมบ่เห็นชัดนะคะ พู้นทะลุฮอดพู้นค่ะ แต่มันไม่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ ได้แค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ หิมะขาวจูนพูน คือจิหลายชั้นอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งทรงขนาดอยู่ไกลๆนะคะ ขับรถประมาณ 3 ชั่วโมงก็ยังเห็นนะคะ มาเด้อ มาเด้อ เบิ่งนำกันนะคะ หิมะ เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีค่ะ